หอมใหญ่นี่เริ่มตั้งแต่หว่านมาจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับ
สี่เดือนเจ้า
ใช้ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน เออไปใจใหญ่
แล้วลงทุนให้ให้นี่เท่าใด
ร้อย สาม ประมาณห้าหมื่นกว่า
เฉลี่ย ประมาณห้าหมื่นกว่า แล้วประเดี๋ยวเนี้ย
เจ้า
ให้หนึ่งนี่พี่ได้ประมาณสักกี่กิโล
ประมาณสักถ้าเฉลี่ยทั้งหมดนี่มันประมาณสักหกพันกว่าโลเนี่ย
หกพันกว่าโลเนาะนะครับ
เจ้า
แล้วอ่าประเดี๋ยวเนี้ยสหกรณ์ประทับซื้อเท่าใด
สิบสองบาทเจ้า
สิบสองบาทแล้วขายทั่วไปแล้วครับ
<coughs> ราคาทั่วไปบัดเดี๋ยวนี้ณวันนี้นี่สิบบาทเจ้า
สิบบาท
เจ้า
คัดกว่าครับ
รวมอะคัดเอาตั้งแต่เบอร์สองขึ้นเจ้า
อืม
แล้วเบอร์สามนี่ เอาอันที่นี่มันก็เอาไว้เหรอบางคนไปก็เอาไปมันคนละราคาเจ้า
ครับ โอ้
มาทำแบกมา ไอติม ก็เลยจะหามากำจะทำ หืม จะหาแหวกมาเลยจะทำ แหวกด้วยแหวกด้วยเรื่อยๆหมุนหน้าหน้าเพื่อนแหวกมาเลย มันต้องมี
ได้อยู่
แต่พ่อค้าเออพ่อค้าซื้อแปดบาทมั่งเก้าบาทมั่งอยู่ราคานี้
อ๋อสหกรณ์สิบสองนะครับเนาะ
ครับ เป็นกิโลครับ เอาลูกพี่เอา เยี่ยม
อ๋อ
เอาลูกพี่
โอ้เยี่ยมมากยกคุณช่องฮาละ
ที่ไหนกันใส่ให้เขาก่อนไหมที่ไหน ไหน เดี๋ยวให้พนักงานใส่ก่อนเนาะ
ครับผม